สวัสดีค่ะ พบกับช่อง YouTube Somma Taro ค่ะ วันนี้ก็จะมาเก็บตกสำหรับน้องๆผู้เข้าประกวด นางสาวไทยประจำปี 2565 วันนี้น้องคนหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ MT 15 นะคะ น้องโบนัส ฑิฆัมพรนะ ก็อันนี้เนี่ยแม่หมอไม่ได้เก่งเองนะคะ คนที่แม่หมอเลือกที่จะเปิดไพ่ให้เนี่ยก็คือมีคน request มากับมีเพื่อนๆเนี่ย list มาให้ว่ามีใครที่น่าสนใจและน่าจับตามองบ้าง นอกนั้นก็เอาใจแฟนคลับที่อยากจะให้เปิดให้ใครก็บอกมาได้นะ inbox มาได้หรือ comment ใต้คลิปก็ได้ แม่หมอยินดีจัดทำให้ แต่อย่างเดิมพูดเหมือนเดิมนั่นแหละทุกคลิปทุกอย่างนะ แม่ก็จะบอกว่า อย่ายึดติดกับดวงมาก ก็ให้ส้มมะพยากรณ์เป็นอีกหนึ่งสีสันในการประกวดนางงามประมาณว่า เฮ้ย ประกวดนางงามอีกแล้วเวทีนั้นเวทีนี้แม่ส้มมาอีกแล้วนะ ส้มมะพยากรณ์มาอีกแล้ว ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชม เพราะว่าพูดไปตลอดว่าดวงเนี่ยไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างของชีวิต มันก็มีการกระทำประกอบกัน มันก็มีบุญเก่าประกอบกัน ส่วนดวงก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัย ดวงคนจะถึงมงยังไงก็ถึงมง แต่บางครั้งดวงเกือบจะถึงมง แต่มารมาผจญหรือมีอะไรขัดแข้งขัดขา มันก็เป็นไปได้ทั้งนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยความแน่นอนคือความไม่แน่นอน หมอดูหลายท่านหลายคนบอกตัวเองกำลังจะตาย ตายปีนั้นตายปีนี้ พอถึงเวลาจริงๆเขาก็ไม่ได้ตายตามดวงเสมอไป เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าจริงจังมาก ดูดวงให้ ได้รับคำแนะนำที่ดีแล้วเอาไปปรับใช้ ดูนางงามก็เหมือนกันนะ ดูนางงามให้สนุก ดูนางงามให้มีความสุข เดี๋ยวขอเปิดพื้นดวง3ใบให้น้องโบนัสนะจ๊ะ โบนัสเป็นยังไงบ้าง จริงๆไพ่สวยนะ ไพ่โบนัสสวย รูปร่างหน้าตาดี กายหยาบดี บุคลิกภาพดี เป็นแบบเบ้าแบบฉบับ พูดง่ายๆว่าถ้าเอาตามจริงเนี่ยเดอะสตาร์เนี่ยโบนัสนี่เป็น taste นางสาวไทยนะ เป็น taste ของวชิราวุธ เป็น taste ของนางสาวไทย นี่คือสิ่งที่รอคอย เดอะสตาร์เนี่ยเป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นผู้หญิงที่มีออร่าเปล่งประกายมากนะ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ดี แต่สิ่งที่หนูต้องมีคือความเชื่อ ความเชื่อเนี่ยไม่ใช่ความเชื่อมั่นนะ ความเชื่อว่าหนูจะทำได้ว่าหนูเนี่ยสำเร็จสมหวังจะคว้ามงกุฎให้ได้ ขอแค่มีความเชื่อ ขอแค่มีความศรัทธา ทำตามแผนที่วางไว้แล้วทุกอย่างจะเป็นไปในทางที่ดี ที่สำคัญความมุ่งมั่น ความกระตือรือร้น มิตรแท้ไม่ต้องมีมาก ทีมพี่เลี้ยงนางงามไม่ต้องมีเยอะ แต่ขอแค่มีทีมงานที่ดีหรือมีมิตรแท้ที่พร้อมจะอยู่เคียงข้างกัน สู้ไปกับหนู ช่วยให้หนูไปถึงฝั่งฝันแค่นั้นก็จบ และทั้งนี้และทั้งนั้นอยู่ที่ความกระตือรือร้นไพ่ใบนี้คือความ active คือ passion คือความกระตือรือร้น คือความมุมานะ เพื่อให้ได้มาซึ่งมงกุฎนางสาวไทย แต่สิ่งที่เป็นอุปสรรค เห็นไหมไพ่ The Moon ลึกๆไม่มีความมั่นใจเลย กลัว กังวล ลึกๆคาดหวังสูง ลึกๆคาดหวังถึงมง อยากได้มงนางสาวไทย แต่ไม่มีความมั่นใจในตัวเอง กลัวคู่แข่ง กลัวจะทำออกมาได้ไม่ดี พระจันทร์คว่ำหน้าหมาหอนเนี่ย พี่จะบอกว่าอะไรก็ตามที่ยังไม่ได้เกิดขึ้นน่ะ อย่าเพิ่งกลัว ทำให้มันเต็มที่ ทำให้มันดีที่สุดก่อน ผลออกมาเป็นยังไงอ่ะ ค่อยว่ากัน ถ้าหนูมัวแต่คาดหวัง หวังสูงก็ต้องพยายามให้มาก หวังสูงก็ต้องทำให้เต็มที่ อยากได้ อยากมี อยากสำเร็จ ก็ต้องเลิกกังวล มั่นใจในตัวเองให้มากกว่านี้ คาดหวังได้ แต่เราบอกว่า เฮ้ย ฉันน่ะหวังถึงมงกุฎนางสาวไทยนะ แต่ฉันก็จะทำใจยอมรับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น ถ้าผลไม่ได้เป็นไปตามนั้น แต่ฉันขอสัญญากับตัวเองว่าฉันจะทำให้เต็มที่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเลิกกังวลได้แล้ว ความกังวลออกมาจากทางสีหน้าและแววตาชัดเจน เดี๋ยวดูรอบลึกๆ ดูรอบสำคัญสำคัญ โบนัสข้อเสียของหนูคือความคิดเยอะคิดมาก คิดไปคิดมาคิดซับคิดซ้อน คิดสับสนวุ่นวาย สุดท้ายฟุ้งซ่าน เลิกซะ แล้วทุกอย่างจะดี พี่ขอเปิดไพ่รอบแรก 12 คนสุดท้าย หนูมีโอกาสจะได้เข้าไปยืน 12 คนสุดท้ายไหม ขออนุญาตเปิดไพ่3ใบสำหรับน้องโบนัส โอ้ใบแรก The Sun เลยนะจ๊ะ อัศวินขี่ม้าถือถ้วยมันก็ต้องเข้าปะวะ The Sun มันออร่าขนาดนี้ The Star ก็มา The Sun ก็มาโบนัสเอ้ย ดวงหนูดีนะนี่ เพศชายเพศหญิงนำมาซึ่งการเจรจาที่ประสบผลสำเร็จ แล้วหนูเป็นคนที่เอาดีๆ หนูมีความกลุ้มกลิ่มนะ หนูมีความกลุ้มกลิ่ม หนูเป็นคนที่มีเสน่ห์ ใครอยู่ด้วยก็รัก ใครอยู่ด้วยก็หลง ลูก หนูดึงความเป็นผู้นำที่มีอยู่ในตัวเองให้เป็นประโยชน์ หนูดึงศักยภาพที่ตัวเองออกมานะ สิ่งที่หนูมีอ่ะ พระราชาไม้เท้าเนี่ย มั่นอกมั่นใจลูกใช้ความเป็นผู้นำที่มีอยู่ให้เป็นประโยชน์ กล้าคิด กล้าทำ กล้าตัดสินใจ ลูกเอ๋ย เผลอๆถึงมงนะนี่ เผลอๆถึงมงนะนี่ บอกเลยว่าหนูนะเทสวชิราวุธนะนี่ หนูเทสเวทีนางสาวไทยนะ เขาถือถ้วยมาให้หนูขนาดนี้แล้ว ไพ่ The Sun เนี่ย โอกาสความสำเร็จชื่อเสียงเนี่ย อยู่ที่ตัวหนูแล้วนะลูกนะ อยู่ที่ตัวหนูแล้วนะลูกโบนัส ไพ่สวยมาก อ่ะ แล้วถ้ามายืน 12 คนสุดท้ายแล้วอะ 5 คนสุดท้ายจะได้ไหม หรือมีโอกาสจะไปพิชิตมงกุฎไหม นางสาวไทยสำหรับน้องโบนัส ไพ่สวยนะ อย่าประมาทโบนัสเด็ดขาดนะจ๊ะ เนี่ย โธ่ ไพ่ดี ผู้ใหญ่เมตตาเวอร์ไพ่พระสังฆราชไพ่พระสังฆราชเนี่ยขอทำนายเป็น2กรณี กรณีแรกสิ่งที่จับต้องได้ ผู้ใหญ่ผู้รู้กูรูสปอนเซอร์เขาจะเอา เขาจะจิ้ม เขาจะเอายังไงเขาก็เอา จริตผู้ใหญ่ชอบมาก taste มาก บอกเลยว่า taste มากๆ ชอบมาก อย่างที่สองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่หนูไปขอพรไว้จะเป็นพระจะเป็นหลวงพ่อที่ไหน ไพ่พระสังฆราชสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เกื้อกูลให้พรสนับสนุนส่งเสริม ผู้ใหญ่ก็รัก ผู้ใหญ่ก็เมตตา ผู้ใหญ่ก็เอ็นดู เพราะฉะนั้นเนี่ย ชอบความเสี่ยงไหมลูก ไหนๆหนูมาประกวดเนี่ย ทุกอย่างมันมีความเสี่ยงอยู่แล้ว หนูต้องพร้อมที่จะสู้เชิดค่ะ I don't care ไม่ต้องสนใจอะไรเลยลูก ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะ ที่สำคัญอย่างที่บอกอย่าเหนื่อยค่ะ มันไม่มีเวลาที่จะมารออะไรแล้วนะลูกนะ สี่ดาบนอนพนมมือนิ่งชะ นิ่งชะ ไม่ได้นะลูกนะ โบนัสดวงหนูเปิดนะ ถ้าพี่เลี้ยงน้องโบนัส หรือแฟนคลับน้องโบนัส มาดูคลิปนี้บอกเลยว่าอย่ามัวแต่นอนพนมมือนะ อย่ามัวแต่นิ่งนะ อย่ารอเวลา อย่ารอโอกาส เพราะโอกาสมันมาตั้งแต่ The Sun นี้แล้ว แล้วตั้งแต่พื้นดวงได้ The Star นี้แล้ว เลิกกลัว เลิกกังวล เลิกเหนื่อยอีเหลยเฉยแฉะไม่ได้ อย่ามาเป็นเรื่อยๆมาเรียงเรียงนกบินเฉียงไม่ได้นะจ๊ะ ต้องสู้ตายค่ะ ต้องมั่นใจค่ะ ต้องเต็มที่ค่ะ หนูมีโอกาสเข้ารอบลึกนะ แต่ถ้าหนูเหนื่อยแบบนี้ หนูได้รองอันดับ4แน่นอน คือเข้ารอบไปหนูได้ที่5แน่นอน แต่คิดว่า5คนเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่น่าจะหลุดอ่ะ เพราะว่าโบนัสเนี่ยดู test เวทีนะ เหมือนเขาจะจิ้มแล้วซ้ำอ่ะว่าทำดีนี่คือให้มงเลยอ่ะ แต่เหมือนหนูมีอะไรบางอย่างที่หนูยังปลดล็อกตัวเองไม่ได้โบนัสเอ้ย strong อีกนิดนึงเหอะ เข้มแข็งอีกสักนิดนึง รับผิดชอบกับหน้าที่ที่หนูกำลังทำ จริงๆหนูมีโอกาสจะถึงมงนะ แต่ไพ่บอกว่ายังไม่น่าจะถึง แต่ top 5หนูไม่น่าจะหลุด มัน test เวทีแล้วมัน test ผู้ใหญ่เขาเลือกเขาจิ้มมาถึงขนาดนี้แล้วว่า มันเหมือนหนูไม่ต้องออกแรงมากเท่าคนอื่นนะ คนอื่นนี่ต้องออกแรงนะ หนูเนี่ยไม่ต้องออกแรงอะไรมากเลย เพราะดวงหนูมาแล้ว แล้วผู้ใหญ่เขาจะจิ้มหนูแล้วเนี่ย แต่สิ่งที่จะทำให้หนูพลาดมงอ่ะ พี่มองว่าเป็นที่ตัวหนูเอง เพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้พี่มาทำคลิปนี้เพื่อเตือนสติแล้วไพ่อยากจะบอกหนูแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย พี่ก็ได้แต่ภาวนาว่าให้หนูมีความ active ตื่นเต้นตื่นตัว แล้วดึงเสน่ห์ที่มีอยู่เนี่ย ความกรุ้มกริ่ม ความน่ารัก เสน่ห์ คนเห็นเขาก็รัก ใครเห็นใครก็หลงไหล คนที่อยู่ใกล้หนูหลงหนูกันทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ย อยู่ที่ตัวหนูเองแล้วนะ ว่าจะทำให้ทุกคนต้องมนต์สะกดของหนูได้หรือไม่ ไพ่โบนัสค่อนข้างดี แต่หนูต้องรีบปรับปรุงตัวเองตั้งแต่วันนี้แล้วทุกอย่างจะดี พี่ขอเป็นกำลังใจให้ ชุดลายดอก ชุดลายลูกไม้ หรือชุดราตรีที่ค่อนข้างที่จะพริ้วไหว ให้เห็นสัดส่วนให้เห็นรูปร่างเดินแล้วดูกระฉับกระเฉงจะดีมาก อย่าเอาชุดที่มันหนักแล้วเดินไม่สบาย ชุดราตรีควรพริ้วไหวเป็นลายดอกหรือลายลูกไม้แบบนั้นให้มันสง่างาม ทำบุญที่เกี่ยวกับเด็กหรือทำบุญที่เกี่ยวกับแสงสว่างเป็นการเสริมดวง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีผู้ใหญ่ดีนอกนั้นอย่างอื่นไม่มีปัญหา เป็นกำลังใจให้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ